ทุกคนเคยเป็นไหมอุ้ยเจอเตียงแข็งเกินไปนิ่มเกินไปก็ปวดหลังปวดคอนอนไม่หลับเลย แต่เดี๋ยวนี้มินไม่เป็นแล้วนะ ตั้งแต่ได้เวนทรีท็อปเปอร์นิวเอามารองนอนแบบนี้ทุกคนบอกเลยว่านอนสบายมาก นอนแล้วไม่อยากจะตื่นเลย ตัวนี้นี่นะทุกคนเขาออกแบบโดยคุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านกระดูกและข้อ เป็นยางพารา 100% ผสมด้วย High Density PU Foam นอนได้ทั้งสองด้านเลย รองรับทุกสรีระการนอนของเราเลย ไร้กังวลเรื่องไรฝุ่นเชื้อราแบคทีเรียคนเป็นภูมิแพ้นอนสบายเลยจ้า แถมมีซิปแบบนี้ด้านข้าง ถอดซักทำความสะอาดง่ายมาก เวลามาเขาจะมาเป็นสูญญากาศแบบนี้ เอากรรไกรตัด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 แล้วก็ใช้งานได้เลยจ้า จะเอามาเป็นเอาไว้รับรองเวลาเพื่อนมาที่ห้องเนาะ นี่เลยค่ะสบายมาก ไซส์ที่มินใช้เป็นขนาด 6 ฟุตนะทุกคน เขามีให้เลือกถึง 4 ขนาด นอนสบายทุกขนาดเลยจ้า นี่ดูทุกคนค่ะ เวลานอนบนที่นอนจริงๆนะ คือนุ่มกำลังดี แน่นกำลังดี คือนอนสบายทุกอิริยาบถเลยอะบอกเลยว่าของต้องมีของเขาดีจริงๆค่ะ